เพื่อนๆ ทุ่งพลังงานไฟฟ้าค่ะ เป็นพลังงานแสงแดดค่ะ สวัสดีครับ <laughs> กาแฟเย็นยังไม่หมดเลยค่ะ <laughs> ยังเหลืออยู่ <laughs> กาแฟเย็น <laughs> เวลาเราดื่มน้ำดื่มกาแฟดื่มอะไรนะคะ อย่าแบบดื่มรวดเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดแก้วนะคะ ไตทำงานหนักค่ะ เราต้องค่อยๆดื่ม <laughs> เนี่ย skål ชนแก้วโชคดีครับ Skål สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานนะคะ สะพานนี้นะ หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะ ปรากฏว่ามีการใช้งานเยอะมาก เรียกว่ารัฐบาลก็ได้เงินคืนแล้วล่ะค่ะ ถือว่าเป็นรายได้อีกอันหนึ่งของรัฐบาลนะคะ เพราะว่า เนี่ยการใช้ถนนระหว่างข้ามระหว่างเมืองกับ ภาคพื้นนะคะ ภาคพื้นสู่เมืองหลวงเนี่ยค่ะ คือเรียกว่ารายได้ดีเชียวค่ะ คุ้มเลยกับการสร้างสะพานนี้นะคะ ถือว่าเป็นทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วโคเปนเฮาคงจะไม่ได้เป็นเมืองหลวงที่ใหญ่โตขนาดนี้นะคะ น่าจะยังคงเป็นเมืองออฮูดอยู่นะคะ ที่เป็นเมืองหลวง ค่ะ จะใช้เวลาข้ามสะพานนี้นะคะ ขับรถก็ประมาณ 9-10 นาที ด้วยความเร็ว 110 นะคะ อันนี้ก็เราอยู่บนสะพานค่ะ แต่ว่าคุณแม่น้องข้าวไม่สามารถ ถ่ายคลิปได้ 9 นาทีนะคะ พอดีใช้ iPad และ iPad เต็มมากเลย ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปใกล้ๆ เดี๋ยวกดให้อีกรอบค่ะ
Hvorfor kan den stå sådan der, mor?
Har du set det store skib derude?
Ja.
เรามาถึงจุดตรงที่เราต้องจ่ายตังค์แล้วนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะแบ่งเป็น Express Code แล้วก็ Content หมายความว่าจ่ายเงินสดนะคะ ช่องนี้เราผ่านจ่ายเงินสดค่ะ สีน้ำเงินนั่นคือมีการ์ดค่ะ แล้วส่วนสีเขียวนั่นคือเป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่อง BroBizz จ่ายเป็นเดือนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วธุระป่าปังปิกมาแหมแล้วที่เก่าเวลาเดิม ที่นี่มาจ่ายตังค์อีกด้านหนึ่งเจ้า
Jeg kan se tusind skibe herude.
Nå, nå, det er Skib derovre. Ja,
Hvor
derovre på den her side her.
เรากำลังจะข้าม Stortbelt อีกแล้วนะคะ พี่น้อง Stortbelt Stortbelt Big Big Bridge ค่ะ สมัยก่อนคุณพ่อน้องข้าวทำงานนะคะ เป็น หัวหน้าฝ่าย ความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ค่ะ ในปี 1995 นะคะ ช่วงคริสต์มาสนะคะ ตรงนี้เขาก็จะตกแต่งด้วยไฟค่ะ มีต้นคริสต์มาสเล็กๆ อยู่บนยอดบนนั่นนะคะ ตรงนั้นนะ เวลาเราเดินทางข้ามสะพานตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเสียค่าข้ามนะคะ245 โครนค่ะ เป็นโครน เรือสินค้านะคะ ตู้คอนเทนเนอร์ เรือเดินสมุทรค่ะ ก็จะ ผ่านลอดใต้สะพานนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาช่วงหน้าน้ำลดนะ ก็จะเห็นเลยนะคะ เห็นก้นทะเลอะมองเห็นก้นทะเลค่ะ ผู้คนที่มีเรือไปนะคะ เขาก็ออกมาล่องเรือช่วงอากาศดีๆ แบบนี้นะคะ อีก1 นาที6 โมงเย็นค่ะเพื่อนๆ พี่น้องเจ้า อีก1 นาที6 โมงเย็นดูพระอาทิตย์สิคะ อยู่ตรงนู้น เพื่อนๆ เรามาถึง Lillebælt ค่ะที่เดนมาร์กเนี่ยนะคะ ถ้าจะเดินทางจากโคเปนเฮเกนไปสู่ ภาคพื้นดินยูทแลนด์นะคะ ก็จะต้องผ่านสะพานสองสะพานค่ะ ก็คือ Big Belt กับ Small Belt Big Belt สะพานใหญ่แล้วก็อันนี้ Little Belt ค่ะ <laughs> Little Belt เขาเรียก Little Belt นะคะ อันนี้เป็นสะพานที่สองค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าผ่านด่านนะคะทุกคน ค่ะ เรามาแวะร้านลุงเคอีกแล้ว ลุงเค นี่นี่นี่ กองทัพเดินด้วยท้องตอนนี้ยามเย็นทุ่ม 1แล้วค่ะ เราแวะร้านลุงเค เพื่อนเพื่อนลุงเคหล่ออยู่นั่น <laughs> ลุงเคเสิร์ฟอาหารนะคะ ถุงเบิ่มเลยนี่ ไป เราไปต่อค่ะ แถวนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นี่นี่ ส่วนอีด้านนี้คือลุงแม็กค่ะ เป็นคู่แข่งกันขนาดลุงแม็กนี่คนตรึม ลุงเคนี่ไม่ค่อยมีคนเลย
Skal du på toilet?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ไม่ได้ใส่หูฟังนะคะ ตอนนี้ <laughs> เรามาเปิดถุงลุงเค กองทัพเดินด้วยท้องตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ นี่ลุงเคบัลเริ่มเลยค่ะ อันนี้ของน้องข้าว ไป <laughs> ถังนี้ โอ้ยโมโหหิวกันค่ะทุกคน เพราะว่าเดินทางนะคะ อันนี้ของน้องข้าวเขาก็มีอันนี้ด้วยค่ะ นี่ เป็น it's finger Licking good. <laughs> Vil du gerne have den, Jens Christian?
Au, au, au.
Skal jeg åbne for dig?
Det går.
Læg på side først. Det er læg på side.
Men der er min.
Ja, måske læg. Kan det være? Yes, den der. Okay. <laughs> ของเล่นอะไรต่ออะไรของน้องข้าวนะคะ ที่เฮียเบอร์เกอร์คุณแม่ไม่สั่งเบอร์เกอร์นี่หว่า คุณแม่สั่งอะไรนะ ว้าว นี่ <laughs> เพื่อนเพื่อนค่ะ คุณแม่สั่ง bucket to go bucket to go สั่งมาสอง ไม่ใช่สิสำหรับสองคนนะ แต่ว่า โห เราคงกินไม่หมดแล้วค่ะ สั่งมาอย่างนั้นแหละ รอบนี้ไม่ลืม
Mor, må jeg få nogle?
น้ำจิ้ม hot
Må jeg få nogle kylling?
Det er too hot น้องข้าวอยากกิน kylling ด้วย โอเค Det må du gerne.
Må jeg få nogle kylling?
อ่ะ så får du i det varmt ลูก
Au.
Læg det ned ind i din læg det ned i ครัวนะ læg det ned.
Det er din kasse.
<laughs> Yeah ร้อน น้องข้าวบอกร้อน มา น้ำจิ้ม hot ว้าว hot for you มาชิมซิน้ำจิ้ม มาชิมไก่ไก่ อ๋อ เขาก็จะมีในถังนี่นะคะ อีถังไก่เนี่ย เนี่ยถังไก่เนี่ย ทุกคน ถังไก่ให้ดูถังไก่ ถังเบิ่มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> ถังไก่เนี่ยนะ มันก็จะมีทั้งไก่แบบนี้ไม่ใช่น่องไก่มั้งปีกไก่ค่ะทุกคน มีปีกไก่ อ๋อ มันรวมค่ะ รวมมิตร แล้วไก่แบบเป็นชิ้นอย่างนี้เลย Die Mix ฟาแล้วก็มีนี่อกไก่แบบนี้ด้วย ชิ้นเบิ่มอย่างเงี้ยใครจะกินละเนี่ย กินยาก อันนี้เรายังไม่กินนะเราเออขอสำรวจก่อนนะคะ อันนี้ไก่เป็นชิ้นๆ ไก่เนื้อเป็นชิ้นๆ อ๋อ แล้วก็มีแบบนี้ขาไก่ เรามาชิมขาไก่กันค่ะทุกคน Er der Papier? Ja, ikke se papir. เดี๋ยวหาถุงหากระดาษก่อนค่ะทุกคน อ๋อ นี่มีกระดาษ โอเค Jens Christian, har du brug for papir? Har du brug for papir? มาเลย น่องไก่ ลุงเค
Ja.
หืม
Ja.
ทำไมรอบนี้ไก่ลุงเคเป็นแบบ เหมือนเขาใส่ผงกะหรี่เยอะไปอ่ะ เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นรสนี้อ่ะ มีผงกะหรี่อ่ะ กินไปกินมายังไง confirm เนื้อไก่ลุงแม็กอร่อยกว่าค่ะทุกคน แต่ว่า ช่วงเดินทางไม่ว่างเนี่ยนะ ยังไงก็ โอเค <laughs> อร่อย อร่อยอยู่ดี <laughs> อร่อย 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 หิวหิวนี่จะอร่อยนะคะ จะ 2 ทุ่มละ อร่อย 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 กินไก่เนี่ยนะ จะให้อร่อยนะ ต้องดูดจุ๊บๆนะ แบบนี้ <laughs> น้องข้าว น้องข้าว โอ้โห ขานั้นไม่ยอมเงยหน้าเลยค่ะ ดู <laughs> ไม่ยอมเงยหน้ามองเลย แม่ลูกแท้กันสนั่น ค่ะ ทุกคนค่ะ ขอแทะไก่แบบมันๆก่อนนะคะ เท่านี้ก่อนค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจคุณแม่น้องข้าวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ